สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @ตูน33นะจ๊ะ เอาวันนี้ก็คือวันจันทร์นะครับไปดูกันที่กัลโช่ เซเรียอาอิตาลีก่อนเลย 1:45 นาทีอูดิเนเซ่หนีตายอยู่ดวลกับนาโปลีนะครับอูดิเสมอ2แพ้3นาโปลีชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มเหมือนจะไม่ต่างกันเยอะแต่ว่า head to head นาโปลี5เกมล่าสุดเจออูดิเนเซ่พวกเขาชนะได้4เสมอ1ไม่แพ้อูดิเลยนะตัวเล่นครับอูดิในบ้านวันนี้ครับโทมัสคริสเตนเซนวาเลสและกองหน้าอย่างลอเรนโซลูก้านะส่วนนาโปลีครับควนเฮซุสฟรองก์แซมโบองกีซ่าและกองหน้าใช้วิกเตอร์โอซิเมนคู่นี้นาโปลีบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะทำให้โอกาสที่นาโปลีจะบุกเก็บ3แต้มมีสูงเลยเจ้าถิ่นยิ่งเล่นยิ่งเละวันนี้ดูแล้วทีมเยือนประตูเดียวเพียงพอครับมองไปที่นาโปลี ไปต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตี 2ตรงนะลีลดวลกับโอลิมปิกลียงนะครับลีลชนะ2แพ้3ลียงชนะ4แพ้1ฟอร์มสวนทางพอสมควรนะ head to head ลียงก็ดีกว่านะครับชนะ3เสมอ1แพ้ลีลเกมเดียวจากคณะล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับลีลวันนี้อเลสซานโดรลิเบโรอังเคลโกเมสแล้วก็โจนาธานเดวิดนะครับส่วนลียงครับเจคโอเบรียนเนมันยามาติชแล้วก็อเล็กซองลากาเซตนั่นเองนะคู่นี้ลีลบังคับชนะในบ้านตัวเองกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะทำแล้วโอกาสเสมอสูงมากคู่นี้เผลอๆลียงบุกเก็บ3แต้มได้ด้วยซ้ำไปมองทีมเยือนครับโอลิมปิกลียง ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันจันทร์Monday Night นะครับตี 2ตรงนะคริสตัล พาเลซดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพาเลซชนะ3เสมอ1แพ้1นะยูไนเต็ดชนะ2เสมอ3จาก5นัดหลังสุดฟอร์มเนี่ยก็ถือว่าพาเลซดูดีกว่าเล็กๆด้วยซ้ำไปแต่ head to head 5นัดหลังสุดที่เจอกันในยูไนเต็ดชนะได้3เสมอ1แพ้พาเลซไปเกมเดียวนะตัวเล่นนะครับพาเลซวันนี้โยคิมอันเดอร์เซนวิลฮิวช์แล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับมีทางด้านของกาเซมิโร่บรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็ราสมุสฮอยลุนนะคู่นี้ไม่น่าเชื่อคริสตัล พาเลซบังคับชนะในบ้านตัวเองกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อไปข้างหนึ่งซึ่งจะทำแล้วบอลมันนะออกกึกกึกกักกักแล้วเล่นวันจันทร์แบบนี้โอกาสเสมอแบ่งแต้มมีสูงเลยเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนกันแล้วกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สรุป3ทีมเจ้าของเป้าค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับนาโปลีโอลิมปิกลียงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ